พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่ยี่สิบสี่ ทัศกะเอกาทัศกะนิบาต ว่าด้วยธรรมะที่มีสิบข้อและสิบเอ็ดข้อเป็นสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่นี้ชื่อว่าเป็นเล่มที่ห้าหรือเล่มสุดท้ายของอังคุตตรนิกาย คือหมวดแสดงธรรมะเป็นจำนวน โดยแสดงข้อธรรมะจำนวนสิบและสิบเอ็ดโดยลำดับดังต่อไปนี้ ทศกนิบาตชุมนุมธรรมะที่มีสิบข้อปฐมปัณณาสหมวดห้าสิบที่หนึ่ง วรรคที่หนึ่งอานิสังสวรรคว่าด้วยผลดี ตรัสแสดงอานิสงส์แห่งศีลที่เป็นกุศลแก่พระอานนท์ ซึ่งเป็นการแสดงอานิสงส์ที่มีอานิสงส์ต่อๆกันไปเป็นลูกโซ่สิบประการ คือหนึ่ง ความไม่เดือดร้อน สอง ปราโมทย์ความบันเทิงใจ สาม ปีติความปลื้มใจ สี่ ปัสสัทธิความระงับ ห้า ความสุข หก สมาธิ เจ็ด ยถาภูตญาณทัศนะ ความเห็นด้วยญาณตามเป็นจริง แปด นิพพิทาความเบื่อหน่าย เก้า วิราคะความคลายกำหนัด สิบ วิมุตติญาณทัศนะ ความเห็นด้วยญาณถึงความหลุดพ้น แล้วตรัสว่าธรรมะเหล่านี้ย่อมไหลไปย่อมทำธรรมะได้เต็ม เพื่อบรรลุธรรมะที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับภิกษุผู้มีศีล ส่วนภิกษุผู้ทุศีลตรงกันข้าม พระสารีบุตรกับพระอานนท์ต่างแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายถึงโทษของความเป็นผู้ทุศีล และอานิสงส์ของความเป็นผู้มีศีลฝ่ายละสิบข้อ พระสารีบุตรตอบพระอานนท์ถึงสมาธิที่ไม่มีความกำหนดหมายในสิ่งสิบอย่างว่าเป็นอย่างที่มันเป็น แต่ก็ยังมีสัญญาอยู่ คือในสมัยที่ท่านอยู่ในป่าอันธวันใกล้กรุงสาวัตถี ได้เข้าสมาธิเช่นนั้น ไม่มีความกำหนดหมายว่าธาตุสี่เป็นธาตุสี่ ไม่มีความกำหนดหมายว่าอารูปสี่เป็นอารูปสี่ ไม่มีความกำหนดหมายในโลกนี้โลกหน้าว่าเป็นโลกนี้โลกหน้า รวมทั้งหมดเป็นสิบข้อ แต่ก็ยังมีสัญญาคือความกำหนดหมายว่าความดับภพเป็นนิพพาน หรือภวะนิโรโธนิพพานัง คือสัญญาอันหนึ่งเกิดขึ้นสัญญาอันหนึ่งย่อมดับไป ตรัสว่าถ้าภิกษุขาดองคุณข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ ก็ควรจะทำให้สมบูรณ์ คือความเป็นผู้มีศรัทธา มีศีล สดับฟังมาก เป็นธรรมกถึก คือผู้แสดงธรรม ก้าวลงสู่บริษัท เป็นผู้กล้าหาญแสดงธรรมแก่บริษัท เป็นผู้ทรงวินัย เป็นผู้อยู่ป่า อยู่เสนาสนะอันสงัด เป็นผู้ได้ฌานสี่ตามต้องการ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบัน ถ้าประกอบด้วยธรรมะสิบอย่างนี้ ก็เป็นผู้น่าเลื่อมใสทุกทาง บริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง แล้วได้ตรัสแสดงองคุณอื่นเป็นการยักย้ายใน วรรคที่สอง นาถการณวรรค ว่าด้วยธรรมะอันธรรมที่พึ่ง ตรัสว่าภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าเสพเสนาสนะคือที่อยู่อาศัย อันประกอบด้วยองค์ห้า ก็จะพึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะโดยการไม่นาน คือหนึ่งมีศรัทธา สองมีโรคน้อย สามไม่โอ้อวดไม่มีมายา สี่ปรารภความเพียร ห้ามีปัญญา เสนาสนะประกอบด้วยองค์ห้าคือหนึ่ง ไม่ไกลไม่ใกล้เกินไปสะดวกด้วยการไปมา สองกลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนมีเสียงน้อย สามมีสัมผัสเกี่ยวกับยุงเหลือบลมแดดสัตว์เสือกคลานน้อย สี่พอจะมีปัจจัยสี่เกิดแก่ภิกษุผู้อยู่ในเสนาสนะนั้นไม่ยากนัก ห้ามีภิกษุที่ทรงความรู้อยู่ พอจะไต่ถามให้ท่านแก้ความสงสัยให้ได้ ตรัสว่าภิกษุละองค์ห้าประกอบด้วยองค์ห้า ชื่อว่าเป็นอุดมบุรุษในพระธรรมวินัยนี้ คือละนิวรณ์ห้าประกอบด้วยธรรมขันธ์ห้ามีศีลเป็นต้น ตรัสแสดงสังโยชน์คือกิเลสเครื่องร้อยรัดหรือผูกมัดสิบประการ ตรัสแสดงกิเลสเครื่องผูกมัดจิตห้าและต่อของจิตห้า ตรัสว่าบรรดาสัตว์ทุกชนิดพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นยอด บรรดากุศลธรรมความไม่ประมาทเป็นยอด ตรัสว่าบุคคลสิบประเภทเป็นผู้ควรของคำนับเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยบุคคลเจ็ดประเภท และโคตรภูคือผู้อยู่ในระหว่างพระอริยเจ้ากับปุถุชน ตรัสแสดงนาถกรณธรรมคือธรรมะที่ทำที่พึ่งสิบประการ คือหนึ่งมีศีล สองสดับตรับฟังมาก สามคบเพื่อนที่ดี สี่ว่าง่ายรับคำสั่งสอนโดยเคารพ ห้าช่วยเหลือกิจของเพื่อนพรหมจารี หกใคร่ธรรมะ เจ็ดปรารภความเพียร แปดสันโดษด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ เก้ามีสติ สิบมีปัญญา ตรัสแสดงนาถกรณธรรมสิบประการเช่นเดิมแต่อธิบายเพิ่มเติมว่า ถ้าประกอบด้วยธรรมะสิบประการแล้วก็ทำให้ภิกษุที่เป็นเถระที่เป็นปูนกลางที่บวชใหม่ ตั้งใจว่ากล่าวสั่งสอนหวังความเจริญได้ในกุศลธรรมไม่มีเสื่อม ตรัสแสดงอริยวาสะ คุณธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยะสิบประการ คือหนึ่งละองค์ห้าคือละนิวรณ์ห้า สองประกอบด้วยองค์หก คือวางเฉยในอารมณ์ทั้งหกมีรูปเป็นต้น ในเมื่อได้เห็นเป็นต้น สามรักษาสิ่งเดียวคือประกอบด้วยจิตมีสติเป็นเครื่องรักษา สี่มีอปัสเสนะสี่หมายถึงพนักพิง ได้แก่พิจารณาแล้วเสพ พิจารณาแล้วอดทน พิจารณาแล้วเว้น พิจารณาแล้วบรรเทา ห้ามีการยึดถือความเจริญเฉพาะอันนำออกแล้วเช่นไม่ยึดถือว่าโลกเที่ยงเป็นต้น หก มีการแสวงหาอันสละแล้วด้วยดีเช่นละการแสวงหากาม เจ็ด มีความดำริอันไม่ขุ่นมัว แปด มีกายสังขารคือลมหายใจเข้าออกอันสงบระงับ หมายถึงเข้าฌานที่สี่ เก้า มีจิตพ้นแล้วด้วยดีจากราคะโทสะโมหะ สิบ มีปัญญาอันพ้นแล้วด้วยดี คือรู้ว่าละกิเลสได้ วรรคที่สามมหาวรรคว่าด้วยเรื่องใหญ่ ตรัสแสดงกำลังสิบประการของพระตถาคต ตรัสกับพระอานนท์ว่า ไม่มีญาณอย่างอื่นยิ่งไปกว่ายถาภูตญาณคือญาณรู้เห็นตามความเป็นจริงในเรื่องนั้นๆ ตรัสแสดงธรรมะที่ควรละด้วยกายคือกายทุจริต ที่ควรละด้วยวาจาคือวจีทุจริตที่ควรละเพราะเห็นด้วยปัญญา คือความโลภความคิดประทุษร้ายความหลงความโกรธความผูกโกรธ การลบหลู่บุญคุณท่าน การตีเสมอความตระหนี่และความริษยา พระมหาจุนทะแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายถึงเรื่องภิกษุผู้กล่าวญาณวาทะ หมายถึงกล่าวถึงความรู้ แต่ถ้าถูกธรรมะเก้าอย่างฝ่ายไม่ดีเหล่านั้นครอบงำได้ ก็พึงทราบว่าเธอไม่รู้จริง ภิกษุผู้กล่าวภาวนาวาทะ คือการกล่าวถึงการอบรมกายศีลจิตและปัญญา หรือกล่าววาทะทั้งสองอย่างข้างต้น แต่ถ้าถูกธรรมะฝ่ายไม่ดีเก้าอย่างอย่างที่กล่าวมาแล้วครอบงำก็พึงทราบได้ว่าเธอรู้ไม่จริง แต่ถ้าตรงกันข้าม คือไม่ถูกธรรมะฝ่ายไม่ดีเก้าอย่างเหล่านั้นครอบงำ ก็พึงทราบว่ารู้จริง ตรัสแสดงกสินายตนะ แดนกสิณคืออารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งล้วนๆที่ใช้ในการเพ่งให้จิตสงบเป็นสมาธิ รวมสิบประการได้แก่กสิณ คือดินน้ำไฟ ลมสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวอากาศในวงเล็บช่องว่างและสุดท้ายวิญญาณ คำว่าอากาศในที่นี้หมายถึงช่องว่างหรืออวกาศ สเปซ ไม่ได้หมายความถึงแก๊สอย่างที่เข้าใจกันในทางวิทยาศาสตร์เพราะแก๊สเหล่านั้นจัดเข้าในลมไปแล้วตามความหมายทางพระพุทธศาสนา พระมหากัจจานะแสดงธรรมแก่อุบาสิกาชื่อกาลี ขยายความแห่งพระพุทธภาษิตเรื่องการบรรลุประโยชน์ความสงบแห่งหทัยโดยอธิบายเรื่องกสิณสิบ ตรัสแสดงถึงคำถามคือปัญหาอุเทศบทตั้งเวยากรณ์คำตอบ ตั้งแต่หนึ่งข้อสองข้อไปจนถึงสิบข้อซึ่งนักบวชศาสนาอื่นตอบให้สมบูรณ์ไม่ได้มีแต่อึดอัดยิ่งขึ้น คือหนึ่งข้อได้แก่สัตว์ทั้งปวงเป็นอยู่ได้ด้วยอาหาร สองข้อคือนามและรูป สามข้อคือเวทนา สี่ข้อคืออาหารสี่มีอาหารที่พึงกลืนกินเป็นคำคำ อาหารคือผัสสะความถูกต้อง อาหารคือเจตนา และอาหารคือวิญญาณ ห้าข้อคืออุปทานขันธ์ ขันธ์หรือกองแห่งรูปนามที่คนยึดถือห้าประการ หกข้อคืออายตนะภายในหกมีตาเป็นต้น เจ็ดข้อคือวิญญาณทิฏฐิเจ็ด แปดข้อคือโลกธรรมแปด เก้าข้อคือสัตตาวาสเก้า สิบข้อ คืออกุศลกรรมบทสิบได้แก่กายทุจริตสามวจีทุจริตสี่มโนทุจริตสาม นางภิกษุณีชาวเมืองกัจชังคละแสดงธรรมแก่พวกอุบาสกชาวเมืองกัจชังคละในทำนองเดียวกับเรื่องปัญหาสิบข้อข้างต้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบตรัสชมเชย ตรัสว่าอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสิ่งที่เลิศ จึงไม่ต้องกล่าวถึงในสิ่งที่เลว แล้วตรัสแสดงโลกพันโลกมีพระจันทร์พระอาทิตย์ถึงพัน ซึ่งท้าวมหาพรหมเป็นเลิศ อริยสาวกผู้ได้สดับก็ยังเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสิ่งที่เลิศนั้น หมายเหตุผู้อ่าน จำนวนหลักพันที่พระองค์ทรงแสดงเช่นมีพระจันทร์พระอาทิตย์ถึงพันน่าจะเป็นสำนวนที่หมายถึงว่ามากเท่านั้น ส่วนใหญ่ในพระไตรปิฎกจะมีสำนวนแบบนี้เยอะมากนะครับจะเป็นสำนวนที่กล่าวถึงจำนวนแบบคร่าวๆ เหมือนที่เราเรียกในภาษาไทยว่าโจรห้าร้อยก็คงไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีโจรห้าร้อยคนนะครับ แล้วได้ตรัสถึงธรรมะอื่นๆอันพ้องกับที่เคยตรัสมาแล้ว เช่นกสินายตนะสิบ อภิภายตนะแปดเป็นต้น ในที่สุดได้ตรัสแสดงนิพพานในปัจจุบันตามหลักพระพุทธศาสนา พระเจ้าประเสนที่โกศลกราบทูลสรรเสริญพระผู้มีพระภาคสิบข้อ คือทรงเห็นว่าพระผู้มีพระภาคหนึ่งทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์ความสุขแก่ชนเป็นอันมาก สองทรงมีศีล สามทรงเสพเสนาสนะอันสงัด สี่ทรงสันโดษด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ห้า ทรงเป็นผู้ควรของคำนับจนถึงทรงเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก หก ทรงมีถ้อยคำขัดเกลากิเลส เจ็ด ทรงได้ฌานสี่ตามปรารถนา แปด ทรงระลึกชาติได้ เก้า ทรงมีทิพยจักษุ สิบ ทรงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบัน พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงเห็นเหตุเหล่านี้ จึงทรงแสดงความเคารพและตั้งความปรารถนาดีในพระผู้มีพระภาค วรรคที่สี่ อุปาลิวรรคว่าด้วยพระอุบาลี ตรัสแสดงอำนาจประโยชน์สิบประการในการที่ทรงบัญญัติสิกขาบท และเรื่องทางพระวินัยอื่นๆ เช่น การชักเข้าหาอาบัติเดิม จนถึงสังฆเภท สังฆสามัคคี เป็นการตรัสชี้แจงแก่พระอุบาลี พ้องกับที่มีอยู่แล้วในวินัยปิฎก วรรคที่ห้า อโกสวรรคว่าด้วยการด่า ตรัสเรื่องเหตุปัจจัยที่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทในสงฆ์ มีการแสดงสิ่งไม่ใช่ธรรมะว่าเป็นธรรมะเป็นต้น และตรัสว่า เหตุเหล่านี้เป็นมูลแห่งการวิวาท และตรัสเรื่องอื่นๆที่ปรากฏว่าย่อมาแล้วในวินัยปิฎก ตรัสแสดงโทษสิบประการในการเข้าสู่ภายในพระราชวัง คืออาจทำให้เป็นที่สงสัยเมื่อยิ้มกับพระมเหสี ถูกสงสัยเกี่ยวกับของหาย เกี่ยวกับความลับรั่วไหล เป็นต้น ตรัสว่าผู้มีรายได้วันละหนึ่งกหาปณะ ถึงวันละพันกหาปณะ เก็บทรัพย์ที่ได้มานั้นไว้มีอายุหนึ่งร้อยปี ก็อาจมีกองโภคทรัพย์ใหญ่ได้ แต่ที่จะเสวยสุขโดยส่วนเดียว อันมีทรัพย์เป็นเหตุสักคืนหนึ่ง วันหนึ่ง หรือครึ่งวัน ก็ยังไม่แน่ เพราะกามเป็นของไม่เที่ยง ส่วนสาวกของพระองค์ไม่ประมาท บำเพ็ญเพียรสิบปี เก้าปี หรือสิบเดือน เก้าเดือน ถึงหนึ่งเดือน หรือสิบทิวาราตรี ถึงหนึ่งทิวาราตรี ก็จะพึงได้ประสบสุขโดยส่วนเดียว ถึงร้อยปี แสนปี ล้านปี และได้เป็นสกทาคามี พระอนาคามี หรือพระโสดาบัน ตรัสว่าโลภะโทสะโมหะอโยนิโสมนสิการคือการไม่ใส่ใจโดยแยบคาย ทั้งหมดเป็นปัจจัยแห่งการกระทำบาปกรรม ส่วนอโลภะคือการไม่โลภเป็นต้น เป็นปัจจัยแห่งการกระทำกัลยาณกรรม ตรัสแสดงธรรมะสิบอย่างที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ คือหนึ่ง เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว สอง ชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น สาม ยังมีกิริยาอาการที่ดีงามอย่างอื่นอีกที่ต้องทำ สี่ เราติตนเองโดยศีลได้หรือไม่ ห้า ผู้รู้พิจารณาแล้วติเราโดยศีลได้หรือไม่ หก เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เจ็ด เรามีกรรมเป็นของตัว จะเป็นผู้รับผลของกรรมดีชั่วที่ทำไว้ แปด วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เก้า เรายินดีในเรือนว่างหรือไม่ สิบ เราได้บรรลุธรรมอันยิ่งของมนุษย์หรือไม่ ตรัสว่าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆถึงธรรมะสิบอย่างที่ตั้งอยู่ในร่างกาย คือหนาว ร้อน หิวกระหาย ปวดอุจจาระปัสสาวะ ความสำรวมกาย ความสำรวมวาจา ความสำรวมใจ เครื่องปรุงภพที่ทำให้เกิดอีก ตรัสแสดงสารานิยธรรม คือธรรมะอันทำให้ระลึกถึงกันสิบประการ ในทำนองเดียวกับนาถกรณธรรม มีศีลเป็นต้น